ประวัติ เกิด วันเสาร์ที่วันที่ สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรง นามเดิมนายโชติบัณฑิตกุล บรรพชา ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ณ วัดมหาธาตุ อุปสมบท เป็นนาคหลวงในสมัยรัชกาลที่ห้า ณ วัดเบญจมบพิตรเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายปีชวดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที มรณภาพ วันที่ เก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านเด่นทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี เจ้าคุณโชติวัดพระปฐมเจดีย์ นามเดิมว่าโชติบัณฑิตกุล เกิดเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานครมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ เข้ม เมื่อครั้งยังดำรงสมณศักดิ์ที่พระอมร เมธาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์จำพรรษาปฏิบัติศาสนกิจที่วัดมหาธาตุและได้มุมานะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย สอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอกตามลำดับ อายุครบ ยี่สิบ ปีเข้าพิธีอุปสมบทเป็นนาคหลวงในรัชกาลที่ห้า ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายปีชวด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมสำนักเรียนวัดเบญจมบพิตร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นกรรมการสอบนักธรรมและบาลีสนามหลวงและเป็นกรรมการแปลนิบาตชาดกสันนิบาตบางวรรคเป็นพระที่เคร่งใน พระธรรมวินัยและชมชอบความสงัดวิเวก อีกทั้งวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ท่านเริ่มเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันจะมีญาติโยมในพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมากราบนมัสการรับฟังทรรม กับหลวงพ่ออย่างล้นหลามด้วยวัดปฏิบัติอันดีงามได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์และเป็นพระอุปัชฌาย์ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อย หกสิบห้า Thank you for จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรีลำดับสมณศักดิ์พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระนิกรมุนีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสุธีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพสุธี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมปิฎก สมณศักดิ์สุดท้ายได้รับพระราชทานเป็นพระราชาคณะชั้นหิรัญบัฏที่พระธรรมวโรดมได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ในช่วงปลายปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีพรรษา ห้าสิบสี่ พระราชทานเพลิงณพระเมรุวัดพระปฐมเจดีย์เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระปฐมเจดีย์รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จัดสร้างโดยเจ้าพระยาเทเวศรวงศ์วิวัฒน์ หม่อมราชวงศ์หลานกุญชร เนื่องในโอกาสทำบุญฉลองอายุครบ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันหาดูหาเช่ายากยิ่งและ สนนราคาเช่าหาสูงแล้วยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คือ เหรียญหล่อพระคันธารราชใบเสมา สร้างโดย พระธรรมวโรดม หรือ หลวงพ่อโชติธรรมปัจโชติโก อดีตเจ้าอาวาสมูลเหตุจัดสร้างสืบ เนื่องจากในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จังหวัดนครปฐมเกิดฝนแล้งอย่างต่อเนื่องยาวนานหลวงพ่อโชติซึ่งขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์พระเทพสุธีจัดสร้างพระพุทธรูปพระคันธารราชปางขอฝน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์แจกจ่ายไปยังวัดต่างๆเพื่อนำออกประกอบพิธีบวงสรวงในยามที่เกิดฝนแล้ง รวมทั้งได้จัดสร้างวัตถุมงคลคือเหรียญหล่อพระคันธารราชใบเสมา เหรียญหล่อพระคันธารราชใบมะยมและเหรียญหล่อรูปเหมือนในคราวเดียวกัน เหรียญหล่อพระคันธารราชใบเสมาสร้างโดย ใช้กรรมวิธีการหล่อแบบโบราณด้วยเนื้อโลหะผสมรูปทรงเสมาคว่ำแกะขอบเป็นลายกนกทั้งด้านหน้าและหลังด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธปฏิมากรประทับยืน ยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเสมอพระอุระในกิริยาวักเรียกฝนพระหัตถ์ซ้ายทอดลงข้างพระวรกายหงายฝ่าพระหัตถ์ในกิริยารองรับน้ำฝนด้านหลังเหรียญ ตรงกลางเป็นยันอักขระขอมตัวนูนพระเกจิคณาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแต่ระดับสุดยอดร่วมพิธีครบหนึ่งร้อยแปดรูปถือเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่รวมพระเกจิชื่อดังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นอาทิหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นเจ้าพิธีเททองหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อโหน่งวัดคอลอองอ มะดันจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง จังหวัดนครปฐมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลอมอ จังหวัดสมุทรสงครามหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม จังหวัดสมุทรสงครามหลวงพ่อเต๋วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐมหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อดีวัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรีสมเด็จพระพุทธาจารย์นวมวัดอนงคารามกรุงเทพมหานครหลวงพ่อสอนวัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นเหรียญหล่อพระคันธารราชใบเสมานับเป็นเหรียญเก่าแก่ที่มีความงดงามทรงคุณค่าและเป็นที่นิยมสะสมด้วย ความเชื่อที่ว่าจะนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขและความอุดมสมบูรณ์สู่ตนเองและครอบครัวนับได้ว่าเป็นเหรียญเก่าแก่ที่มีความงดงามทรงคุณค่า เป็นที่นิยมสะสมและแสวงหาอย่างสูง